สวัสดีครับ ตาแฉล้มแช่มช่อยครับผม ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้อง มื้อนี้กับพาน้องลิบบิ้นมาหลินทงหน้าครับผม เขากำลังหาเหรียญพี่น้องหาหลุมนั่นหลุมนี่เรียกกินดินพ่อพี่น้องบ้านนี่โอ้ย อ่อนลิบบิ้น ก็มากินดินเถอะว่า เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ อืมเพื่อน อเมริกันบูลลี่พี่น้อง มักสิกินดินครับผมกินขี้หินครับพี่น้องซ้ำนี่ ขวนพี่น้อง เอาออกก็ว่าอย่าออกเลยครับผมขวนเบ้ย เพื่อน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 สู้สู้พี่น้องสู้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปเลยพี่น้องบ้านนี้เพื่อน กองไม้พี่น้องบ้านนี้เบ้ย เพื่อนเพื่อน เอาออกก็ว่าอย่าออกครับผมกินดีครับผม ต้องระวังพี่น้องกินหินกินดินพี่น้องเพื่อนไปแล้วครับผมบ้านนี้ เพื่อนเพื่อน น่ารักครับพี่น้อง เพื่อน ห้ามมาเล่นทุ่งนาพี่น้อง แต่ว่ามักเป็นตัวไหนพี่น้องกินดินครับผม มักกินก้อนดินมักกินก้อนหินพี่น้องแต่ว่ากะกินแน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันก็ทายเอาคือเก่าครับผม เพื่อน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  เฮ้ยดมหากิน ก้อนกินหินแห่พี่น้อง เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไปและบ้านนี้พี่น้อง เพื่อนเลยบอกหอยยำเลยพี่น้องบ้านนี้เพื่อนโอ้ย